ใครคนไหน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 เซิร์ชชื่อไปกระทืบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามันไม่มีหลักฐาน
ชื่อ reset ต่อ
เอาไงเนี่ยพี่ตีเอาไงเนี่ยฮะเอาไงเนี่ย
ไปหาด้วยไหมหาด้วยไหม
วันเกิดน้องชายผมมา Happy birthday to you
เปิดเดี๋ยวเปิดอยู่
ไม่เดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อนก็ได้เอาพวกนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยก็ได้ไม่ต้องรีบหรอก
ได้
ชิวๆอยากรู้เหมือนกันว่าใครมันจะอยู่ถึงหรือเปล่า
ใครเอาอาหารไหมครับ
ถึงหรือเปล่านี่คือ
อยู่ถึง Happy Birthday หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่ติผมไปด้วยครับรถผมไปแล้วครับ
ไอ้ซองนำมึงขออะไร
ขึ้นมานี่เซิร์ฟ
บะเจาะเติบเติบ
ไอ้คนนั้นน่ะไอ้รถคันนั้นนั่งเดี่ยวพอไม่ต้องขึ้นแล้วคันนั้นน่ะคนเดียวพอ
โอ้ยพูดเอ้ยเอาเวลาไม่ขึ้นแล้วมาเสียงเป็นอีกอย่างนึงอะลุง
เฮ้ย
แจ็คเปิดรถ
ขับบ้างไอ้เหี้ย ให้ติ๋วนั่งคนเดียวบ้างไอ้สัตว์ มันมาบอกกับกูอยู่ว่ามันปวดหัวเวลาพวกมึงมานั่งอยู่ด้วยอ่ะ
เอาเฮ้ยไม่ใช่มายูไง คนละกัน
แจ็ค
ภาพ ทีมเฮียแล้วก็ไม่ยอมเลิกอะไรแบบเนี้ย
มันบอกงามนะ
น้อง
มันบอกงาม มันบอกงามนะ
มันบอกงามด้วยตัว มันบอกงามด้วย
มันบอกงามนะมันบอกงามนะตี
มันบอกงามมันตัว
ลุงแม่ขึ้นครับพี่ผมขึ้นครับพี่ไม่ได้
แล้วอะไรวะแจ็คแล้วอะไรวะแจ็ค
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยนะหนวดเนียนนะมึงเนี่ย
ไปเบิกรถมาดิพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวควบคุมอยู่บ้าน
คันละสองคนได้ไหมครับคันละสองคนได้ไหมคันละสองคนได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ให้เด็กเอ็นในตีนั่งคนเดียวพอ
เข้าวอเก้าเด็กเข้าวอเก้า
จะไปรับเด็กเอ็นอะไรของมันไง
ผมจะเติมเพิ่มเลือดแป๊บนึง
โอ้ย
วอเก้าวอเก้านักถ้าจะไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตำรวจวอเก้าอย่างเดียวเลย
วอเก้านะเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเหี้ยสะโง่
ไอ้ตีนะไม่นี่เด็กเอ็นอีกแล้วเหรอ
อะไร
กูเห็นมึงไปอยู่ในผับอะแล้วก็นั่งแบบเศร้าๆอะ
ได้ข่าวว่าไม่พี่เปิดเมมไว้แบบ ทั้งเดือนเลยไม่ใช่เหรอ
ยกเลิกแล้วไงเด็กโง่
โห
นี่นะไอ้ตัวไหนนะกูจำไว้เลยว่าใครที่มันซ้ำเติมนะได้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีนะ
ถ้ามึงปากดีๆมึงจะหวังเลยว่ามึงจะได้ไปอีกอ่ะ
ไปอีกเว้ยไปอีกเว้ยเฮ้ยไปอีกอ่ะ
ถ้ามีเฮียอะไรอีก
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วดิ
เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้เฝ้าบ้านให้ไปกันนะครับ
ต้องเฝ้าทำไมมันไม่มีใคร
ไอ้นี่ตัวเนียนขี้เกียจเลยนะมึงเนี่ยเกียจตัวขี้เกียจเลย
พี่ตีเดี๋ยวคนเตะลงหรือเปล่า
ไม่เอารถมาเลยเอารถเลย
วันนี้ตัวร้อนวันนี้ตัวร้อนไงไม่รู้ไม่ค่อยมีอารมณ์เลย
ไป
ไทยดิ
ไปเลเบลไปเจอกันเลเบล
ไม่ค่อยมีอารมณ์เลยพี่วันนี้
โอ้ยลุงรถคันนี้มันเสียงดังกว่ารถอันดับสี่ลุงอีกอ่ะ
ใช่เบาเสียงเลย ไม่มึงเบาในเกมดิ
ลุงก็เบาด้วย
ใช่ใช่กูเบาแล้วเบาแล้ว เวลาขับคันอื่นก็เพิ่มไง
เบาจริง
นี่เสียงก็
เบาจริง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 อันนี้เบาจริง
เหี้ยเบือเกาะเลย
ผมไม่ดังเลยผมไม่ดังเลยเงี้ย
เหี้ยคาเสาเลยเซิร์ฟตะกี้น่ะ เลือดติดเสาเลยสัตว์
ภาพอย่างหลอนเลยเงี้ย
ก็หายไปตัวไอ้เหี้ยชนทีตะกี้เนี่ย
ว่าแต่ลุงรถเบนซ์ลุงรถประมูลเงินแก๊งไม่ใช่หรอ
อะไร
รับตูนขึ้นได้ด้วยเหรอรถเขาอ่ะรถพี่ตีอ่ะ
ใช่เหรอ
เอ้าก็ประมูลเงินแก๊งเบนซ์อ่ะ
ด้วยแล้วไปด้วย
ใช่เหรออะไรตอนแรกอยู่กับลุงแล้วลุงก็ยกมรดกให้เขาอีกทีหนึ่งพี่ตีอ่ะ
ไม่อยู่อะไรอยู่
เฮ้ยเต๋
เอาโดน
ไอ้เต๋มึงเอาผู้หญิงขึ้นรถคันนี้เหรอ
อะไร ตอนไหน
ไอ้เซิร์ฟบอกกู
ไม่เขาบอกว่า ก็ลุงบอกว่าให้เขาเอา
อย่าปัญญา
ขึ้นได้
ขึ้นได้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนรถแก๊งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นดอนเมือง
ติดหลอนแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เซิร์ฟ3 4 5
เซิร์ฟได้
ใครคนไหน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 เซิร์ฟชื่อไปกระทืบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามันไม่มีหลักฐานไม่มี
ชื่อ
รถก็มีได้กี่คัน
ชื่อ พูด
อะไรนะ
ชื่อ
ไม่หมายถึงว่าไอ้แจ็คว่าไอ้แจ็คมีคนบอกว่าถ้าเอารถขึ้นได้ไงก็ไอ้แจ็คมันจะขึ้นไง ที่บ้านเมื่อกี้ลุงมีคนบอกอยู่ ลุงไม่ได้ฟังกับผมเหรอที่ไอ้แจ็คมันจะขึ้นแล้วเราทีเนี้ยเขาก็บอกว่ามีคนบอกว่า ให้เด็กขึ้นข้างเขาอะไรอย่างเงี้ย แทน
ถ้าเดี๋ยวถ้าเห็นนะเดี๋ยวกูเอาคาตีนเลยอะเอาอาวุธหายด้วย เออว่ะกูเป็นคนพูดนี่หว่าไอ้เฮีย
เมื่อกี้ลุงเป็นคนพูดเองผมก็ยังงงอยู่เลย ว่าให้เอาขึ้นได้ยังไง
เออ
โคตรโอพีอ่ะได้ขึ้นได้อ่ะ ดังสี่เลยนะลุง
โพสแล้วจบ มึงโพสมึงโพส
โพสอะไร
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
มึงอะไร
อะไรอะไรอ่ะอะไร
มึงอะไรมึงโพสอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มึงอะไร
โพสทวิตอ่ะทำไมอ่ะล้อดิล้อดิไทยมึงโพสมึงโพสตอนนั้นจบ
ถ้ามึงโพสมึงโดนกูไอ้ไทย
อะไรอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับโพสทวิตอ่ะ
ไปครับของ
ดูหรือเปล่าเขาโพสอะไรอ่ะ
อย่า
โพสเองโพสเองโพสเอง
ไป อย่าครับของไปเตรียมพร้อมกันหน่อยเฮ้ยอย่าเล่นกันเว้ย
เข้ามาในส่งของอะไร
มันไม่ดีนะตัว
แล้วมาหาเศรษฐีกูก็เป็นได้แม่งไม่ได้ยากแต่กูตั้งใจทุกอย่างตอนเด็กที่กูเคยอยากมีวันนี้กูได้รับสเตย์ฟังกูปากดีเอาไว้ working งานในยามไปอากาศดีกูว่าแม่งฝันดี
กิโลมึงโอ้โหไอ้กิโลวิ่งหาหญิงเลยว่ะแม่งของจริงเลยว่ะ เฮ้ยกิโลแม่ง
เฮ้ยใครไม่มีไอ
กิโลแม่งสุด
นะไม่เป็นใบนะ
เขาต่อยกันอยู่
ไม่
ไม่มีถุงศพไม่มีถุงศพไม่มีถุงศพ
อันนี้อะไรใครอ่ะ
มึงพูดเลย
แก๊งไหนตีกันอ่ะ
หมดแล้วไอ้เซิร์ก
ใครเนี่ยใครตีกันอ่ะ
เพื่อนกันครับลุง
โหต่อไปนี้
โคตรไอ้เหี้ย
เด็กเหี้ยเซิร์
เสียข้าวสุกไอ้เหี้ยหาแต่เรื่องไอ้เหี้ย
แรงเกินครับอะไรอย่างเงี้ย
ไปบ้านเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้
ระเบิดไปด้วยระเบิดไปด้วย
เดี๋ยวเอาไปเผื่อ เดี๋ยวเอา ไม่เดี๋ยวไปแกนหนึ่ง
มีระเบิดแล้วมีระเบิดแล้ว
เชื่อว่ามันเป็นคนกระจอกอะเฮียกูซายเราเฮียกูซายพวกแม่งจะบอกเลยอะ
เอ้ยมันกูแอคโอเคมึงเด็กกันดูแลเดินเลย
ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัทโนเบดำมันดูสัตว์เฮาโน่เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่าฮ่อฮ่อเชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่าฮ่อฮ่อมากูสับไปปืนกูเลยว่าครึป่าป่าเชื่อกูสับมันกัด
ไอ้แจ็คขับรถเชี่ยอะไรอ่ะ ไม่ขับรถเชี่ยอะไรอ่ะ ขับได้อะไร
รับเตอร์ครับรับเตอร์รับเตอร์
เฮ้ยพวกมึงลงนี้ไปขึ้นรถเพื่อนไปขึ้นรถเพื่อน ไปขึ้นรถเพื่อน
อันนี้แรงสุดแล้วนะฮะ
แรงเชี่ยอะไร
แรงกว่าซีวิกนะวันนี้
ใช่ซีวิกผม ผู้เล่นกว่าคันนี้อีกอะ
ไม่ซีวิกกลัวนะ
ไม่ซีวิกมันอะ
ไปขึ้นคันโน้นไปขึ้นรถเพื่อนใครว่างอยู่ห้ามขึ้นรถไอ้ตี
มีรถใครว่างมั้งครับ
ขึ้นรถเพื่อนห้ามขึ้นรถไอ้ตี
ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย
พี่จีบอกไม่เล่นด้วยแล้ว ดูดิ
รถลุงไงรถขึ้นรถลุงไง
ไอ้เซิร์กนั่งไอ้เซิร์กนั่งไอ้เซิร์ก
เดินทางคันอื่นนะครับลุง
เหี้ยไต่ไอ้
เดินไปทางรถกติไง
ไหนอ่ะลุงไหน
รถเต็ม
เขาไล่ผมเรียกโอ้โหเหี้ยพูดดังๆโอ้โห พูดแรงๆ โอ้โหพูดเบาๆก็เจ็บอันเนี้ยเฮ้ยเอากูไปด้วยดิคนนึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคกูไปรับเตอร์ก็ได้เพื่อนกูไปรับเตอร์ก็ได้เพื่อน
พี่ตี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 ขอ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คมาดิมาขึ้นรถกูดิ มาขึ้นรถกูให้เซิร์ฟมาขึ้นคันนี้เลย
เขาไม่ให้มันขึ้นลุงดูดิลุงดูวิ่งดิ
กูบอกมาเอง
โอเคโอเค
มันขึ้นมาคันนี้มันขึ้นคันนี้ดิ มันขึ้นไปยังไป
ไปแล้ว
ไปเสาร์อาทิตย์ ไปเสาร์อาทิตย์
แล้วมึงอ่ะ
ไม่แล้วมึงควยอะไรไอ้เหี้ย
แล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
แรงเกินแรงเกิน
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรพูดอ่ะ
มันพงงามนะตั๋วน่ะ
แจ็คปั่นมันดิปั่นมันดิ
มันบ่งามด้วยตั๋วมันบ่งามดิมันบ่งามดิ
โอ้ย
ด้วยตั๋ว
มีคนนึง
มันบ่งามด้วยตั๋ว ลายยู ลายยู
ไอ้เหี้ยร้อนไอ้เหี้ยร้อน เดี๋ยวแล้วมั้ง
ไฟเดียวปลอมตัว
ไฟเดียวปลอมตัวไปไฟเดียวปลอมตัวไปหาดีจีดีกว่าไปบ้านดีจีไฟเดียวปลอมตัว
มันบ่งามด้วยตั๋วดีจีเด้อ มันดีจีเด้ โอเดเลยวะจุเมื่อกี้โอเดเพื่อนเอ๋ยแล้ว
ไปดิไปดิไปบ้านดีจี
ตาแดงกำอ่ะไอ้แจ็คตาแดงกำ
ตาแดงกำเลยเหรอ หัวห้อนนะ
เจ้าก็นอนจำเบะจำเบะเด้
มึงนั่งสงบสติมึงไปเลยนะไอ้เด็กเหี้ยถ้ามึงอ้าปากพูดอีกนะไอ้เหี้ย
ไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟอย่ายอมเซิร์ฟยอมทำไมเซิร์ฟยอมทำไมเราไม่ยอมคนเว้ยเซิร์ฟ
เซิร์ฟเข้ามุมไอ้เซิร์ฟบอกเข้ามุม
อย่าไปยอมพี่
บอกมาดิมันร้อนตัวเหรอบอกมาดิ
เออไม่มีอะไรร้อนตัวทำไมอ่ะ เด็กมันยั่วโดนผัวมันต่อยเองแค่นั้นแหละ
สี่สามน้ำพลอยขวดต่อยสามทีอ่ะ
หัวเราะเหรอมึงหัวเราะเหรอ
เอา
ทำอะไรได้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเขาทำอะไรเขายิงขามึงเหรอเพื่อน
ไอ้กูตามเบนไม่ทันเหรอวะไอ้เหี้ยกูเหยียบสุดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้าเหี้ยดิขับเหี้ยอะไรเนี่ย
รู้ไปเบียดเขาเองไงไอ้สัตว์
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยไปเบียดเขาเองไอ้เหี้ยไปเบียดเขาเองไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงขับรถเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ร้อนเลยร้อนเลยจี้จุดทีร้อนเลย
กูโซ่หลุดแล้วด้วยเหี้ย
หา
มันว่างามป่ะตัว มันว่างามป่ะตัว
เลยยู ไม่ยู ใจเย็นพี่เลิฟ
ไอ้อะไรคือโซ่หลุดวะ
ไปไกลตีเลยเหี้ยแจ็ค
ตาแดงกำ
อ๋อแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะเก๋าเหรอแล้วทำไมอ่ะมาดิแล้วทำไมอ่ะไม่ได้เก่งสมหมาอะไรหรอกเอาตรงอ่ะ
เหี้ยมึงปากไป
มาเถอะ เหมือนเก่งอ่ะ
เดี๋ยวได้รู้ว่าเหมือน
เหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะไม่มีเมนูแอดมินบ้าล่ะ1-1ได้แล้วไม่มีเมนูแอดมินเอาเปล่า
ยาว
โอ้
หมัดจะไม้จะมีดเอาเปล่าจะหมัดจะไม้จะมีดได้หมดอ่ะมาดิก็ไม่ได้เก่งสมหมาอะไรหรอก
ที่ไทยยี่ปากนี้สัตว์อย่าใส่ไฟดิ รถไฟ
หลบหน่อยหลบหน่อยพี่กูงุนงิดหลบหน่อย
เฮ้ยไอ้ไทยมันเลือกฝั่งแล้วว่ะไอ้แจ็ค
ด้วย
ได้ไทยสัตว์ได้ที่ตกมาตอนเช้าได้เด็กเหี้ย เลี้ยงเสียเข้าสุกเหี้ย
ไม่ได้กูไม่ได้โพส
เลี้ยงเสียเข้าสุกไอ้สัตว์
โอ้เชี่ย
มึงไปเล่นกับพี่มึงอะตอนเช้าตกปลากับพี่มึงสองคนอะไปนู่นอะไป
โอ้โห
เหี้ย
อย่าเพี้ยน
เหี้ย
ได้เซิร์ก
อะมึงอะ
โอ้โหเชี่ย
หล่อ
ตรงไหนอะหนูผิดตรงไหน
เหมือนเก่งอะขับเบนซ์แล้วเหมือนเก่งอะไม่ได้เก่งอะไรหรอก
พี่ก๊อต เต๋อขอกล่องนะครับพี่ พี่เต๋อขอกล่องนะครับ ครับเลข24พี่ เฮ้ยแต่วันแรกอยู่พี่แรกเลยอะเลข24
อะไรนะไอ้จอยแถว
ไอ้แจ็คกูตัด
เอาตัดทิ้งหมดเลยอ่ะเขาไม่เอาพี่เอาน้องนะครับ
ไอ้นะพี่
จอยแถวจอยแถว
เกินไปแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่อง
ลงนี่เด็กเขี้ยนี่มึงลง
ไม่ลงเดี๋ยวไม่มีรถไปไม่ลงเดี๋ยวไม่มีรถไป
ลงมา ซ่อมรถ
ไม่ลงไม่มีรถไป
ไอ้เหี้ย
เกียวมันหวานก็เลยปีน
อะไร
โหอะอะไรอีกอะไอ้ไทยแม่งลำบากใจจริงๆตอนเนี้ย
ไอ้ไทยมึงเริ่มมึงขึ้นเบนซ์มึงไม่ต้องคุยกับกูแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไอ้แจ็ค
เออเฮีย
แค่นั้นแหละมึงขึ้นไปแล้วตอนเช้ามึงก็อยู่คนเดียวไปซะไอ้สัตว์
โอจอร์ดโอจอร์ด
แล้วไปขอยด้วยกันดีกว่าไปขอยด้วยกัน
เหมือนเก่งอะขับเบนซ์ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเอาตรงอะ
โอ้ยเหี้ยกูอยู่กูรักรถคันนี้
เหมือนล่อตัวเหมือนล่อ
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์ก
เป็นไหวเซิร์ก
มันอยู่เทิงมันอยู่เทิง
ไปด้วย
อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายแล้วมึงไปตกปลาคนเดียวได้ไอ้สัตว์
ไม่แจ็คกูขอชื่อ
โอ้ย
เอาที่นี่กบฏใครกบฏวะ
มันไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังครับ
ไหนอะ
หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านเหรอ ไหนอะ ไหนตีอะ
ซ่อมรถอยู่นะซ่อมรถอยู่
ไปเจอเขาหน่วยไปเขาหน่วยกัน เฮ้ยมันใกล้ออกยังอะ กี่นาทีออกอะ กี่นาทีออกอะใครรู้ปะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่มันออกยังอะเหลือกี่นาทีอะนับปะ ใครเป็นคนอุ้มอะไอ้บ๊อบปะ
ไอ้เต๋ย
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวน้ำมันเลย
โชคพี่โชคน้องขอเบอร์หนึ่งได้ไหม
เฮ้ยไอ้เต๋ยมึงอุ้มไอ้บ๊อบใกล้ออกยังอ่ะ มึงอุ้มไอ้บ๊อบใกล้ออกยัง
มีราคาเลยพี่ผมไม่เหลือเลยผมไม่เหลือ
เต๋ย
ซื้อดูศพผมก็ไม่เหลือ
น่าจะเหลือ10 นาทีครับมันเพราะเรากว่าจะเราอยู่ที่เลเวลประมาณ10อะและนี่เพิ่งส่งไอพี่โนตรงที่พี่โนครับประมาณ
ขอ100เลยเต๋ย
ไม่ตอนมันอะกี่นาที
มันอยู่ประมาณที่ประมาณ40อะครับ40นิดๆครึ่งอะครับประมาณนั้นครับ
แจ็คใจเย็น
เพราะมันระหว่างทางอะพี่
ไม่ตอนมันมึงไม่ได้นับหรอไม่ได้ดูนาฬิกาหรอว่าเท่าไหร่
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไปไหนบ๊อบกันก่อนดีกว่าไปค่อยไป
ไม่รู้กูไม่รู้
ไอจีไปไหนเนี่ยไอจี
ไปไหนบอสไปดักจุดไปดักจุด
เมื่อไหร่ไปเที่ยวแล้วดง
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity JK real for you wanna be get it มาได้ rich real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีเขาว่า